มณีวันนะคะ
เขากินรายวันไง
ก็เป็นน้องใหม่ในโลกของออนไลน์เนาะ
จ้างเราเหมา อะไรว่าง
วันนี้เราจะมาเที่ยวบัวรักไทยกันค่ะ
เราเอา 4 วัน 5 วัน
เราจะมาดูการทำอาหารข้าวมันไก่ค่ะ
แล้วหลุมแตะถนนสักได้ไง
มาจากที่ไหนนะคะข้าวมันไก่มาจากที่ไหนคะ
มา
หลุมขุดหลุมขนาด
มาทางนี้ค่ะมาจากที่ไหนคะ
ถนน
น้องแมวที่ไหนน้องแมวเนี่ยที่
ก็พอเป๊ะเราลึกต้อง
วันนี้บัวรักไทยคุณแม่สูตรที่ไหนคะ
บนรักไทยใช่
ที่ดินจะหล่นลงไป
ข้าวมันไก่
สูตรแม่เองแหละ
เก็บขึ้นมาให้หมด
ภาคใต้
เอากับเขาแล้ว
ภาคใต้
อ๋อเม็ดสวยมากเลยนะคะเนี่ย
เทปูนต้องตอนนี้ตำดินต้องตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
ใช่
สวยมาก
สูตรพระเจ้า
แมน
ลูกพระเจ้าแล้วก็
เขา
แล้วเป๊ะเราก็ลงดิน
น้ำซุปของคนนี้ค่ะน้ำซุป
ต้องเอามัน
แบบเตาโบราณค่ะ น้ำซุปแบบเตาโบราณ
ไม่ใช่เอา ระดับมาวัดนะไก่
นะคะ เรามาท่องเที่ยวบนรักไทยนะคะบรรยากาศ
นะ ผมจะ ไปเล็ง
เราวันนี้เราจะมา
เขาแกเล็งตาแกเบี้ยวหมดแล้ว
กินข้าวมัน
หรือว่าสันจะเล็งให้ผมเล็งได้เลยได้สวยเลย
ค่ะ นี่เรามาทานข้าวมันไก่ข้าวมันไก่บนรักไทยกันว่า
หาคนที่ดีไม่เห็น เฮ้ยเบี้ยวไปเบี้ยวมาเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อร่อยบรรยากาศ
คือผมมาฝันว่าจะ
อร่อยนะคะ วันนี้เราก็มา
ยกเสาให้แกนะขุดหลุมให้แก
ท่องเที่ยวบนเขารักไทย มาแนะนำข้าวมันไก่อร่อย แต่ยังไม่ได้ขายนะคะ
ยังไม่กินเลย
แต่เราสามารถ
จะอร่อย
เขาจะขุดหลุมเขาจะ
ที่จะแนะนำการทำอาหารได้ค่ะ
กลัว แต่ลูกรับจ้างไม่กลัว เดินตากแดดทั้งวันวนไปวนมาวนไปวนมา